พ่อช่วยอธิษฐานจิตให้ครับ
เอาว่ามา
เป็น
นี่คืออะไรให้ทำอะไร
อธิษฐานจิตครับ
ฮะ
ให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้ครับ
อธิษฐานจิต
ใช่ครับ
นึกว่าจะเอาเงินมาให้ เปิดได้เปล่า
เปิดได้ไหม
เพราะว่าไม่ให้เปิดหลวงพ่อ
ได้ เปิดได้ครับหลวงพ่อ
หรือเปิดรับพลังจักรวาล
ครับ
ขอความเป็นสิริมงคลโชคลาภ เงินทอง บุญบารมี ฤทธิเดช
ก็ได้เต็นก็ได้ครับ
และความศักดิ์สิทธิ์สติปัญญา จงบังเกิดขึ้น จงได้ มารวมกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ขอให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญสูงสุดจน เป็นผู้ได้เข้าถึงความสำเร็จทางโลกและทางธรรมเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยเถิด เรียบร้อยไม่ได้เงินมาแล้ว
ครับ
ว่ามา อันนี้เป็นเหน็บให้มันดิ เดี๋ยวไปอย่างอันนี้จะ มีอะไรจะมารายงานอีก
คือเมื่อวานนี้หนูเห็น พระอะไรที่ว่าไปอัญเชิญพระคัมภีร์สายจีนหลวงพ่อ
พระคัมภีร์ พระถังซัมจั๋ง
นั่นแหละหนูเห็น แต่หนูไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครไงหนูเห็นแต่ในโทรทัศน์แล้วก็เห็นทหารจีนมาด้วย
ทหารจีนมาด้วย
จ้าคือเหมือนเขาก็อยากไปยุคเหมือนหลวงพ่อน่ะยุคอารยะเมตไตรอ่ะ
เหรอ
จ้า คือเขามาเยอะด้วยแล้วก็หนูเห็นหน้ารอห้าขึ้นมาแล้วก็ เป็นหลวงพ่อขึ้นมาแล้วก็เป็นเรือแล้วมีคนอยู่สองคนอยู่ในเรือ แล้วน้ำก็ทวนอย่างเงี้ย คือก็คงจะเป็นที่ว่าที่วันนั้นที่แม่คนนั้นมาหาหลวงพ่อ
นางสุนันทาเทวี
จ้าคือแล้วก็เป็นภาพรอห้านั่งกินข้าวแล้วแบบนั่งเศร้าๆแบบทรมานเหมือนไม่ได้บอกลากันเหมือนเขาอยากให้หลวงพ่อไว้ขนหัวหนูลุก ให้หลวงพ่อเป็นคนเอ่ยให้เขาตัดขาดจากกันนะหลวงพ่อ
ให้เขาตัดใจจากกันไม่มีเวรกรรมต่อกัน
จ้า คือเขายังรักกันอ่ะคือเขายังห่วงกันน่ะ หนูก็ไม่เข้าใจแต่มันเป็นภาพให้หนูเห็นว่ามันเขานั่งเศร้าเขากินข้าวไม่ได้น่ะเขินรอห้ากินข้าวไม่ได้คือเขาจะรักผู้หญิงคนนี้มากอย่างเงี้ย
เหรอ
จ้า เมื่อวานนะแต่วันนี้เป็นหนูนั่งสมาธิตอนนี้ตอนเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นพระอินทร์นั่งทีแรกยืนบนช้างแต่ช้างมีหัวเดียว แล้วมีสัตว์หมุนบนหัว แล้วก็เปลี่ยนเป็นนั่ง หลังช้างแล้วก็เป็นพลังขึ้นจักรวาลมันตีอย่างเงี้ยฟาดอย่างเงี้ยมันขึ้นมันทั้งจักรวาลมันฟาดกันแล้วก็มีคนเป็นกลุ่มเหมือนกองทัพเต็มไปหมดแล้วก็มีแสงทองครอบแล้วก็เหมือนมีคนนอนแล้วก็ ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นท่อสีทองอ่ะเหมือนดวงจิตอ่ะเดินตามกันเหมือนคนเดินตามกัน มันมาที่นี่เนี่ยแหละแล้วมันเป็นพลังงานตัวสีทองไปครอบอีกอันนึงคืออันนั้นอาจจะเป็นมารหรือพญามารเพราะมันเป็นมัดเขาไว้ พลังงานครอบเขาไว้ไม่ให้เขาทำงานแต่มันเขาจะช่วยเหมือนมนุษย์คือถ้าใครคิดดีทำดีพูดดีพลังงานสีทองนั้นจะครอบ คืออยู่ในศีลห้าคร
ไปคุ้มครอง
อบ จ้าคือตอนนี้พระอินทร์เขาทำงานแล้วคือเขาทำงานอยู่บนแสงสีทองฟาดบนจักรวาลฟาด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 หมดหนูว่าหนูจะมารายงานหลวงพ่อยังไงเนาะหนูว่าทำไมเป็นแบบนี้หนูก็เลยไปถามพระแม่กวนอิมว่าพระแม่กวนอิมหนูเห็นแบบนี้แบบนี้หนูจะรายงานหลวงพ่อยังไงแต่หนูพูดไม่เป็นนะว่าไงแล้วพระแม่กวนอิมบอกว่าหนูโง่หนูซื่อบื้อเขาก็บอกว่าพระอินทร์กำลังคุ้มครองเราคนที่มีศีลให้เข้าไปมีศีลทุกอย่างมีอะไรทุกอย่างที่หนูพูดกับหลวงพ่อแหละ นั่นแหละคือทุกอย่างในศีลห้าถ้าไม่มีในศีลห้านะพญามารมันจะทำเลยมันจะชนเลยพระแม่กวนอิมบอกหนูเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าหนูเห็นเขาเอาพลังงานสีทองครอบมารไว้ แล้วคนที่มีบุญมีวาสนาในศีลห้าน่ะเขาจะคุ้มครองมันจะเป็นแสงทองครอบแต่ละคนละคนละคนหนูว่าหนูงงไม่รู้จะมารายงานหลวงพ่ออย่างหนูงงหนูงงหนูว่าอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าหนูปึกอีกละหนูโง่อีกละ เธอมีหน้าที่ทำไมเธอโง่ขนาดนี้ ก็นั่นแหละเขาให้มารายงานหลวงพ่อว่าเขาช่วยหลวงพ่อทุกอย่าง
ดีละดีละ
จ้ะ แต่ที่ว่าร้องไห้หลวงพ่อต้องเป็นคนเทศนานะผู้หญิงคนนั้นมาเมื่อวันนั้นหนูร้องไห้ตามเขาที่เขาพูดขึ้นมา มันเหมือนเขา
คนไหนวะไอ้ผู้หญิง
คนแก่ๆที่
ที่มากับผู้ชายเหรอ
จ้านั่นแหละคนนั้นแหละคือมันมีความแบบความรักแบบเหมือนไม่ได้จ้าเหมือนไม่ได้บอกลากันอ่ะ
ผูกพัน
คือเขารักของเขาน่ะ
แม่ของไอ้แพนเตอร์เหรอ
หนูไม่รู้ว่าเป็นใครผู้หญิงที่แก่ๆหนูที่เดินเข้ามาชนกันแบบ
ตอนที่เขาป่วยเนี่ยหลวงพ่อจะรักษาเขาเหรอ
จะ คนที่ผู้หญิงแก่ๆมาตอนเย็นน่ะแม่หลวงพ่อที่หนูเข้ามาพอดีหนูเอาเงินมาถวายหลวงพ่อน่ะ
ไอ้ที่มากับไอ้นายพลน่ะ พลเรือโทพลเรือเอกอ่ะ ที่พ่อแพนเตอร์แม่แพนเตอร์ไงที่เป็นนาง
อ๋อ
สุนันทา
ที่เคยเข้าไปที่ห้อง
ที่ เขาเคยไปในห้องนั้นน่ะ
นั่นแหละเรือมันอยู่ไงหลวงพ่อแล้วน้ำมันทวนกันอ่ะมัน
เหรอ
แล้วมันเป็นคลื่นเหมือนเรืออยู่เงี้ย นั่นแหละแล้วคงจะตายนั่นแหละเพราะว่าหนูเห็นอยู่สองคนใส่เสื้อขาวแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่ามันภาพมันไกลไง หนูแค่มองแบบว่าเป็นภาพแบบนี้แบบนี้แล้วก็หนูเห็นตาเชษด้วย
เห็นใครนะ
ตาเชษ
ปู่เชษฐ์ค่ะที่เป็นปู่มุจลินนะคะ
ตาเชษ นั่นแหละเขาต้องมาด้วย
นี่ค่ะยะ อ๋อนี่นะคะ
ได้ยินเปล่า
นั่นแหละเขาต้องเป็นคนมาเรียกอีก เพราะว่าทุกงานต้องเป็นเขาไง
เหรอ
จ้าเขามีบารมีหลวงพ่อ
ไม่รู้มันเล่นตัวไงพวกเนี้ย
ก็แล้วแต่เขาเพราะว่า
เล่นไม่เล่น
เพราะว่าแต่เขามีสิทธิ์ที่จะไม่เอาแบบนี้หลวงพ่อแต่ถ้าเขาเอามันก็วาสนาบุญเขาก็จะเยอะเพราะว่าพระอินทร์เลือก
คือถ้าทำก็จะได้บารมีได้บุญ
จ้าเพราะว่าพระอินทร์เลือกเพราะว่าเขาต้องเอาอย่างเงี้ยคือเขา
เอาไปบอกเขาแล้วกัน ครั้งที่แล้วเขาไปสีเทพใช่ป่ะแล้วเขาโอเคป่ะ
โอเคครับ
เขายินดีป่ะ มีความสุขก็ป่ะ งั้นก็โอเค
นั่นแหละตอนเขาอันนั้นหนูโอ้ยหัวหนูจะระเบิดมันหัวของหนูจะแตกอะตอนที่เขาจ้า
เหรอ
นั่นแหละแค่นี้แหละ
สาธุดีแล้ว เรียบร้อย ไปบอกเขาเลยนะ ว่าอาจารย์เชษฐ์ เตรียมตัวพระอินทร์มาร์คหัวไว้แล้ว